ช่วงนี้เป็นฤดูการเกาเข่านะครับ หรือว่าการสอบ entrance ของ เด็กๆชาวจีนนะครับ เข้ามหาวิทยาลัยนะครับ มันมีประเด็นเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจ ซึ่งพอดีกับที่ผมไปประเทศจีนมา แล้วก็ได้ประสบ เหตุการณ์เกี่ยวกับไอ้เรื่องวัฒนธรรมการบีบคั้นนะครับ การแข่งขันในเมืองจีนนะครับ ที่เรียกว่าเน่ยจวนนะครับเน่ยจวน การสอบเกาเข่าเนี่ยเป็นเน่ยจวนอย่างหนึ่งก็คือว่าการแข่งขันตะเกียกตะกายนะครับ เพื่อให้เป็น number one นะครับ เข้าไปในมหาวิทยาลัย อันดับต้นๆให้ได้นะครับเน่ยจวนคืออะไรเน่ยจวนเนี่ยแปลง่ายๆเลยนะครับคือการบีบคั้นหมุนเกลียวเข้าไปนะครับ คือการแข่งขันของคนภายในองค์กรนะครับ เพื่อที่จะเป็น number one ให้ได้อย่างเช่นนะครับ ในองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ ต้องการคนคนเดียวเป็น leader นะครับ ไอ้คนพันคนเนี่ยมันก็จะเน่ยจวนคือหมุนกันไปบีบคั้นกันไปนะครับ ตะกายกันเข้าไป เพื่อจะเป็น อันดับหนึ่งในตำแหน่งนั้นให้ได้ เช่นเดียวกับการสอบเกาเข่าหรือ entrance นะครับ อันนี้นะครับมันเป็นวัฒนธรรมนะฮะรากฐานปัจจุบันของสังคมจีน สังคมคนหนุ่มสาวนะครับ มันบีบคั้นกันมากขนาดจนที่ว่าคนหนุ่มสาวปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่จะทนไม่ไหวนะครับไอการสอบเกาเข่าเนี่ย มันก็ยังพอที่จะเน่ยจวนหรือว่าแข่งกันได้หรอกเพราะว่าจะเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยพลังมันเยอะนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเนี่ยผมไปจีนมานะครับ ผม เดินผ่านโรงเรียนมัธยมปลายนะครับ มัธยมต้นเนี่ยก็พอกันนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มัธยมปลายเนี่ยครับ ผมเดินไปเนี่ยดึกแล้วนะครับ3-4 ทุ่มเนี่ย ไฟยังเปิดอยู่เลยครับ เด็กยังเรียนกันอยู่จนกระทั่ง4 ทุ่มนะครับ เรียนกันด้วยติวกันด้วยเพื่อที่จะสอบเกาเข่ากันนะครับ อันนี้เป็นเด็กมัธยมปลายนะครับ ส่วนเด็กมัธยมนะฮะมัธยมต้นหรือประถมเนี่ยก็เลิกเย็นพอๆกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อจะเข้าสู่สังคมเน่ยจวนหรือสังคมที่บีบคั้นเนี่ยตั้งแต่วัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับสังคมจีนเนี่ยมันจึงเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่จะแบบ กดดันนะครับ เหมือนสังคมเอเชียตะวันออกทั่วไปในเกาหลีใต้ก็ดีนะครับ ในญี่ปุ่นก็ดีนะครับ เป็นสังคมที่แข่งขันกันนะครับ ขยันขันแข็งนะครับ อย่างเช่นในเกาหลีใต้เนี่ยมันก็เน่ยจวนในแบบของมันนะครับ ผมได้ฟัง ชาวต่างชาติในเกาหลีใต้เนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างกับสังคมในเกาหลีใต้มัน toxic แค่ไหนเขาบอกว่าสังคมการทำงานเกาหลีใต้เนี่ยมัน toxic โคตรๆเลยครับ เพราะว่าเลิกงานเวลาหนึ่งนะครับ สมมติเลิกงาน6โมง5โมงนะครับ แต่คุณจะออกจากเก้าอี้หรือที่ทำงานไม่ได้นะครับ เพราะว่าพนักงานทุกคนยังทำงานอยู่นะครับ คุณก็ต้อง แดกดันนะฮะแบกกันไปทำงานกันต่อไปนะครับ ไม่ใช่แบกแดกดันนะครับ เป็นทำงานก็แบบหรือดักดานนะดักดานทำงานกันต่อไป บางคนที่ทำงานจนถึงตีหนึ่งนะครับ นี่คือเน่ยจวนนะครับ หรือสังคมบีบคั้นแบบเกาหลีใต้ครับ ในจีนก็เหมือนกันนะครับ มันบีบคั้นกันมากนะครับ จนกระทั่งคนหนุ่มสาวเริ่มที่จะไม่ไหวนะครับ เริ่มที่จะไม่ไหวเริ่มที่จะไม่เน่ยจวนและเริ่มที่จะจวน เริ่มที่จะคลายตัวนะครับ อยู่เฉยๆนะครับ อย่างหลายคนเขาเรียกว่า ทางผิงนะครับเคยได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับว่าทางผิงคืออะไรทางผิงคือว่านอนแบบ นอนแผ่หลาอย่างนี้เลยครับนี่คือลักษณะของทางผิงก็ไม่เอาแล้วไม่บีบคั้นแล้วคือทางนี้แล้วนะ สังคมอย่างนี้นะครับมันเริ่มมากขึ้นนะครับคนหนุ่มสาวเนี่ยไม่เอาแล้วไม่อยากทำงานไม่อยากกดดันไม่อยากแข่งขันเนี่ยเกาเข่าก็ต้องสอบเข้ามาทำงานแล้วก็ต้องแข่งนะครับแข่งกับพนักงานด้วยกันเองไม่เท่าไหร่แข่งกับตัวเองด้วยแข่งกับ การ ไปสู่ความคาดหวังของสังคมครอบครัวด้วยไม่ไหวก็เลยทางผิงแบบทิ้งนะครับ free fall เลยครับตอนนี้หลายคนนะครับ ทิ้งชีวิตในเมืองใหญ่ ไปใช้ชีวิตในเมืองชนบทในเมืองที่แบบมันเป็นแดนแบบทุ่งลาเวนเดอร์นะครับผมยกตัวอย่างเช่นหลายคนเนี่ย ย้ายไปทำงาน แบบศิลปินอ่ะหรือไม่ทำงานเลยนะอยู่ที่แถวมณฑลยูนนานนะครับซึ่งเป็นแบบมณฑลที่ไม่รวยนะครับแต่ชีวิตแบบชิลๆนะครับใช้ชีวิตแบบ cool ๆชิลๆแบบฮิปปี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีซีรีส์ในจีนนะฮะ ดังมากซีรีส์นึงก็ เรื่องเกี่ยวกับชีวิตแถวภูเขาอัลไตนะครับ เรื่องซีรีส์เรื่องอาเลอร์ไทนะครับอาเลอร์ไทคือชื่อภูเขาอัลไตในประเทศจีนคือมันสะท้อนชีวิตที่อยู่ในธรรมชาตินะครับใช้ชีวิตแบบคน ชนเผ่าในทุ่งหญ้านะชีวิตสบายๆไม่ต้องกดดันนะครับเป็นชีวิตที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอันนี้ซีรีส์ประเภทนี้เนี่ยมันดังมากนะครับส่วนชีวิตในยูนนานเนี่ยก็มีซีรีส์ดังนะซึ่งแสดงโดยหลิวอี้เฟยก็ดังเหมือนกันนะครับคือมันสะท้อนชีวิตของคนจีนที่ไม่เอาแล้วไม่เหนื่อยจวนแล้วครับจะทางผิงใช้ชีวิตแบบ free fall อย่างเดียวนะครับ เรื่องนี้นะครับมันสะท้อนสังคมอย่างหนึ่งก็คือผมไปจีนมา แล้วผมได้ฟังนะครับไกด์คนจีนนะครับ นะฮะซึ่งพูดภาษาไทยได้คุยกับคนจีนด้วยกันนะครับบอกว่าเฮ้ยเขาก็ถามกันเอ้ยคุณมาจากไหนเหรอนะพูดภาษาจีนกันเอ้ามาจากประเทศไทยก็คุยกันไปกระหนุงกระหนิงบอกเฮ้ย คนจีนนะครับเป็นช่างทำผมก็ถามว่าเมืองไทยเนี่ยเขาทำงานกันหนักไหมนะครับ ไอ้ไกด์จีนก็บอกไม่หนักหรอกก็ไม่มีอะไรนี่มันเนื่อยจวนอะไรเงี้ย นะฮะ พนักงานจีนก็โอ้โหตาลุกโพลงนะครับบอกว่าโอ้โหชีวิตในเมืองจีนนี่มันช่างแบบกดดันกดขี่ข่มเหงชีวิตจัดเหลือเกินนะอยากจะมาเมืองไทยซะงั้นนะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเมืองไทยเป็นไงได้ยินว่าเมืองไทยทำงานแบบฟรีๆนะครับ เข้าออกตามใจฉันนะครับไม่มีใครมากดดันหัวหน้าลูกน้องอยู่กันแบบสบายๆนะครับได้ยินแล้วก็แบบโอ้โหแบบเหมือนเกิดพุทธิภาวะตาสว่างขึ้นมาอยากจะมาอยู่เมืองไทยเรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนสังคมจีนนะครับว่าแสวงหาสถานที่ที่จะไม่กดดันอีกต่อไปนะครับไม่อยากอยู่แล้วโลกที่มันกดดันอย่างนี้นะครับอยากจะไปแสวงหาอะไรที่มันอยู่กันชิวๆนะครับหลายคนก็เลยอยากจะมาเมืองไทยนะครับเพราะสังคมไทยเนี่ยอยู่ดีนะครับอาจจะไม่มีสุขกันทุกคนแต่ว่ามันก็อยู่ดีกว่าสังคมจีนที่มันกดดันนะครับเราก็จะเห็นคนหนุ่มสาวเนี่ยมาไทยกันเยอะขึ้นนะมันก็จะมีทั้งนักธุรกิจนั่นแหละแล้วก็คนที่แสวงหาโลกใบใหม่ซึ่งมันคูลมันฟรีกว่าที่เขาต้องการนะครับ เอาละครับ เรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาสังคมจีนที่ผมได้ไปเจอมาด้วยแล้วครับ แล้วก็ติดตามมาด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้สังคมแบบนี้ รัฐบาลจีนเขา happy ไหมบอกว่าไม่ happy นะครับไอ้สังคมแบบถางผิงเนี่ยว่าประชาชนคนหนุ่มสาวไม่เนื่อยจวนไม่แข่งขันต่อไปเนี่ยรัฐบาลไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันทำอะไรมันทำให้ประเทศจีนไม่มีพลวัตขับเคลื่อนนะครับ สื่อนะครับในรัฐบาลจีนก็เลยตำหนิการกระทำพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันทำให้จีนเนี่ยขาดแรงขับเคลื่อนในสังคมนะครับ แต่ว่าคนหนุ่มสาวเขาก็คิดอีกอย่างนะฮะเราก็ต้องมาดูกันว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยกับรัฐบาลเนี่ยใครจะมีพลังมากกว่ากันนะครับ ระหว่างการสร้างสังคมจีนที่มันฟรีๆมากขึ้นนะหรือว่าสังคมจีนที่แข่งขันจะเป็นจะตายกันต่อไปนะครับ